สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกกอกนะคะ วันนี้เราก็มาเอาใบชะอมออกนะคะ จากอันนี้มันเนาะนะคะ พอดีหากรรไกรที่ตัดกิ่งไม่เจอนะคะท่านผู้ชม ย่าก็เลยเอาเกี่ยวข้าวนี่แหละมานะคะ เกาะแบบนี้เลยนะคะ ย่าก็เอาเกาะแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม เอา นี่แหละ เกี่ยวก็เอาเลย
เอาใบออกให้หมด
เอาให้หมด เดี๋ยวค่อยไปย้ายนะคะ รดน้ำแล้วก็ดึงไปใส่เหง้ามันเอา ความแห้งแล้ง
สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้เราจะมาตัดกิ่งชะอมให้มันแตกเนาะ
ให้มันแตกออก ลุงช่างว่าปฏิบัติงานได้เลย เราก็จะปฏิบัติงานแล้วพี่น้องเอ๋ย ปฏิบัติงานกับบ่มีอันกรรไกรที่นั่นน่ะมันไม่เห็น แล้วเขาก็เลยเอาแบบนี้เลย
นาบเลยใช่ไหม
จะมีอยู่บ่ของเจ้า
นี่ไง
อ๋อ จะมี ค่อยไม่มี ค่อยไม่เห็น เขาก็เลยเอาเกี่ยวนี่แหละ
ในครัวก็มีด้วย
เอาเกี่ยวใส่ทีละ ครัวตรงไหน
ในครัวนั่นแหละหนูเห็นสีเขียว
บอก มันมาให้คอยนี้ ย่าพาก็ว่าคือคอยแหละเราว่าตัดมาเลยแหละเราว่า ตัดมันจะแตะไหมเราว่า เราก็ค่อยถามเรามัน ฟันลงฟันลงมันก็แตกยอดไหมเราว่าจริงอย่างนี้ บ้านค่อยก็เฮ็ดซะแบบนี้แหละ
ที่หนูไปบ้านหนูอะหนูปลูกไว้ต้นหนึ่งอะต้นเท่านี้แหละ ย่าเขาไม่ทำนะย่าเขาทำไม่เป็น หนูต้องไปลิลิลิก่อนหนูจะกลับหนูก็เก็บได้ทอดไข่ดิ
เนาะ
ก็ต้องรดน้ำด้วยนะถ้าไม่รดน้ำมันก็ไม่ออก
ไม่อ๋อก็ต้องรีดแล้วก็รดน้ำ
เออ
เอ้า
อืม
ถูกแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย อ่ะ ผ่านไปนะคะ ผ่านไปหนึ่งต้น
ลูกกระเจี๊ยบ
ผ่านไปแล้วหนึ่งต้นป้าไทยบ้านเอ๋ย <laughs> เจ้าเล็มเด้อ พอจะลิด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 ออก ปีที่แล้วนะ เราเก็บกินจนวาเนาะมีบ้านมีไหวเนาะ ปีที่แล้วนะ จะอมอยู่ตรงนี้แล้ว ใบมันก็เริ่มอันนี้แล้วพี่น้องเริ่มเหลืองเหลืองเข้าแล้ว โอ้หอมหอมดอกอันนี้นะหอมดอกอะไรเนี่ย ดอกอะไรนะเขาเรียกว่าดอก อะไรนะดิเนี่ยดอก ของค่อย เออ ดำแล้วแล้ว เอ๊ะเพราะว่า ไปน้ำเพื่อบ้าน เด็กน้อยเจ้าพีเด็ก เด็กอันเด็กน้อยเจ้าพีเด็กแต่พวกเลยเด็กกิน เออเด็กน้อยอยู่พี่พวกเด็กกินบัดนี้ อยู่นะยังมา โอ้ ไป
จะเล็มให้ถึงกก
ภาษาเมื่อละ ทิศ ภาษาเมื่อแล้วภาษามาเอได้เล่าแน่ ภาษาเมื่อแล้ว บ่ได้ไปอีกแล้วเนาะ เออไม่ได้มาแล้วมัน อ้าวภาษาละเมอแล้วเด้ภาษาเอเธอก็ได้ ภาษาละเมอแล้ว เออละเมอแล้วนี่พวกมาฮอดละมาตอนนี้ละเมอหึงแล้ว แล้วก็มาตัดหญ้านี้อยู่นี่ มาตัดหญ้า มาตัดอันนี้ มาตัดผักเน่าอยู่นี่
เป็นมาได้ยังครับเรา
ผักเน่านี่แล้วนี่ ผักเน่าผักคะนี่แหละเอาเบื่อมันออก เอาเสื้อเงามันนี่เลยบ่เออ
จำนี่ล่ะ บ่มีผู้ใดมา
ภาษาไปแล้ว
ย่าจีเราบ่มาแล้วเรากับบ่ให้เราล่ำมาล่ะ
เอาเกี่ยวค่อยไว้สิเลย
<laughs> ไปดูยากแล้ว
เกี่ยวเอาไว้เสือ บ่าวบ้านนาให้ค่อยกลับไปทำกับข้าวบ้านย่าพาเพราะภาษาเมื่อเด้ คือภาษาเอ็นเฮอก็ได้ภาษาอะไรเงี้ยไปเลยมีกับข้าวสามคนนึง ทำสามคน
มันยากเราไปกว่าไปกลับเนี่ย
อืม
ต้องเอาให้เกลี้ยงเนี่ยวันนั้นตีนั้นยิงเลย
เออดอกอะไรเนาะดอกอะไรเนาะนี่พี่น้อง FC ท่านรู้จักไหมว่าดอกอันนี้ดอกอะไร เขาเรียกว่าดอกอะไรหอมหอมเออต้นแก้วแม่นแหละ
ต้นแก้วไงยา ต้นแก้วนะคะ
ต้นแก้วแม่นแม่นแม่น ต้นแก้วหอมหอมพี่น้อง
แถวบ้านหนูก็ถือนะย่า
ฮะ
ถือ
บอกไอ้ไ
ไม่ให้ทักว่าอะไรหอมอะไรเงี้ย
ไม่ให้พูดบ่
เออ
โอ้
เบื่อ
บ้านทุกคนไม่ได้ถือหอมก็หอมบ่หอมก็
เบื่อมันมี อะไรสมมติเผื่อมันมีของมีอะไรเงี้ยมันจะเข้าตัว
บ่
อืม
โอ
ก็ทำงานอยู่กับเขมรเยอะเขาก็เลยบอกกันมา
้ อ๋อไม่ให้พูด
สุเทพอ่ะ
แต่บ้านค่อยไม่ได้ว่าอันนี้ ถือไม่เหมือนกันถือคนไทยกับถืออีสานบ้านค่อย
อืม เสือไปตลาดนัดแล้วเหรอ
เออเสือไปตลาดนัดนะมั้ง
อยากกินอะไรนะเสือ
บอกว่าไปซื้อปลาหมึกปลาหมึกนี่แหละ
อ๋อ
มันบอกว่าไปซื้อปลาหมึกมาอะไรนะแกบอกมันบอกนะ มัน8 นาทีแล้วแหละอ่ะพอแล้ว
สวัสดีลุง น้ำเสร็จแล้วค่ะ
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ